ครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับ มาดูแลลูกค้านะครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้คุณแม่สมบูรณ์นะครับแล้วแจ้งมาครับ มาซ่อมรถไฟฟ้าครับมาดูแลถึงบ้านครับมีทีมช่างมาออกมาเบิ่งให้บริการเป็นจั่งใดเนาะครับแม่บริการ
ดีมากค่ะเยี่ยม
โอ้ดีมากเนาะมาซ่อมถึงบ้านเลย
เยี่ยม ค่ะเยี่ยมเยี่ยม
ซื้อได้โดนบันไดแล้วเนาะครับ
สองเกือบสองปีแล้วค่ะ
อ๋อเกือบสองปีอ๋อใช้งานเป็นไงครับ ดีบ่
ดีค่ะดีสะดวกด้วยทันใจด้วย
อ๋อดีเนาะ ทันใจได้นะอ๋อ
ค่ะค่ะ
นี่เราติดใจนะครับในเรื่องบริการครับร้านแสงทองอิเล็กทริกไบค์นะครับซื้อกับเขานะครับ ดูแลถึงบ้านนะครับ ถึงบ้านจริงนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ มาดูแลลูกค้าถึงบ้านเลยครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ หนึ่ง สี่ หก เก้า เก้า ห้า สี่ นะครับ หรือจะเป็นเบอร์ ศูนย์ สี่ สาม นะครับ สาม สาม สอง เก้า เจ็ด หก นะครับบ่ว่าสิเป็นฝนตกนะครับ พายุเข้าครับเฮาก็มาครับ ดูแลถึงบ้านนะครับ